สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพอฝนเศร้ามากระแดดแจ่มเลยบัดนี้ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องนะครับ หลังฝนเศร้านี่แดดจะฮ้อนกว่าตอนฝนบ่ทันตกเลย เป็นหยังติเพราะว่าฝนตกมามันสะขี้ฝุ่นสะหยังออกจากกันบรรยากาศนี่เฮ็ดให้บรรยากาศบ่มีแนวกรองมาเถอะแสงแดดเลยฮ้อนแห้งเหงื่อแตกอย่างไต เอาครับมีหลายท่านถามเข้ามานะครับอยากเฮ็ดปุ๋ยน้ำสูตรผสมไว้ใส่คือชาวทุ่งแต่ว่าปัญหาก็คือ น้ำหมักขี้งัวบ่มีน้ำหมักมูลวัวไม่มีซั่นจักสิได้ใส่ซั่น แต่ว่ามีอยู่อันนึงใส่แทนได้บ่ซั่น เตรียมไว้ซุมื้อซุมื้อเทไว้ซุมื้อซุมื้อนั่นก็คือน้ำซาวข้าว เอามาใส่แทนน้ำหมักมูลงัวได้บ่ท่านท่านผู้ชมถามเข้ามาอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาน้ำซาวข้าวมาหมัก แทนน้ำหมักมูลงัวนี่ละเป็นปุ๋ยสูตรผสมนะครับส่วนผสมก็เดิมๆนะครับ ได้บ่เอาได้คือกันนะครับ น้ำซาวข้าวหรือน้ำข้าวมาเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยซาวทุ่งได้มาหลายอยู่นะครับ เป็นน้ำข้าหยังบัด นะครับ เนี่ยน้ำข้าวมาขาวสีขาวๆเนี่ย เรียกว่าน้ำข้าวมาเนาะ น้ำข้าวมาหรือน้ำซาวข้าวนะครับ นอกจากเขาจะเอามาเฮ็ดเป็น จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งวิธีการก็พี่น้องเฮาฮู้กันดีเนาะ นะครับน้ำข้าวมาเขายังเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยสดๆได้เลย โดยบ่ต้องหมัก เอาไปหดต้นไม้ก็ได้เลยนะครับ หรือ อันในกรณีที่พี่น้องว่าบ่มีน้ำหมักมูลงัวมีแต่น้ำข้าวมา เอามาแทนน้ำหมักมูลงัวได้บ่เพื่อเฮ็ดเป็นปุ๋ยสูตรผสม เอามื้อนี้ได้น้ำข้าวมามานี่นะครับ อันนี้สะสมมา2 มื้อ นะครับมีทุกบ้านเนาะน้ำข้าวมาเนาะนะครับอย่าถิ่มเด้อนะครับเอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรผสมก็ได้ โดยใส่น้ำข้าวมานี่แทนน้ำหมักมูลงัว นะครับซึ่งคุณสมบัติก็ใกล้เคียงกันเนาะนะครับ ผู้บางท่านบอกว่าปุ๋ยน้ำหมักน้ำข้าวมาเนี่ยนะครับ ปุ๋ยน้ำหมักซาวข้าวเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่ เทียบเท่าปุ๋ยสูตร 16 16ว่าซั่นนะครับเห็นหลายคลิปนำเสนอไปซั่นก็จริงๆบ่แม่นนะครับ บ่ได้เทียบเท่านะครับ แต่คุณสมบัติอาจจะคล้ายคลึง เนื่องจากว่า ปริมาณธาตุอาหาร ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยมีปริมาณใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง มันก็คล้ายๆกับ 16 16 16 ซึ่งสูตรอาหารเท่ากันนั่นเอง นะครับแนะนำเข้ามาก็อาจจะมีปริมาณใกล้เคียงกัน นะครับก็เรียกว่าเป็นคุณสมบัติคล้ายๆปุ๋ยสูตร 16 16เลยแต่ว่าจะว่าไปเทียบเท่านะบ่แม่นนะครับเข้าใจกันไหมนะครับ เอาเมื่อเขาได้น้ำเขามามาแล้วพี่น้องนะครับอยู่นี่มีน้ำเขามาอยู่นี่ประมาณสัก2 ลิตรนะครับ2 ลิตรอยู่นี่ นะครับเขาจะมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรผสมมานี่นะครับ ขั้นแรกที่ปุ๋ยที่พี่น้องเขามีก็คือ หัวเชื้อนมเปรี้ยวนะครับพี่น้องใส่ลงไปเลย ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวด้วยพี่น้องนะครับเนี่ย แป้งแต่ก่อนแป้งจะอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นน้ำใสๆเหลืองๆ เอามาโซ่ให้เบิ่งซื่อดอก อันนี้ฝีมือยายแก้ว อ่ะนะครับ เมื่อเขามีน้ำเข้ามา 2 ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่หัวเชื้อนมเปรี้ยว อ่ะใส่ไปสัก 3 เป๊กพอนะครับ 3 เป๊กเหล้า 10 บาทพี่น้องเนี่ยนะครับ หรือประมาณสัก 5 ช้อนแกง ใส่เข้าไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยสูตร ปุ๋ยอินทรีย์หมักกากกาแฟนะครับพี่น้องนะหมักจากกากกาแฟนะครับ 3 เป๊กคือกัน นะครับ ต่อมาก็จะเป็นฮอร์โมนนมสดนะครับ ฮอร์โมนนมสด โอ้เข้มข้นเดี๋ยวนมสดตัวนี้ พี่น้อง ฮอร์โมนนมสด 3 เป๊กคือกันนมสดก็ได้ โอ้เข้มข้นขนาด อ่ะตัวนี้น้ำหมักปลานะครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นตัวให้ธาตุอาหารนะครับ 3 เป๊กคือกันอ่ะใส่ยางละ 3ไปเลย ใส่ติงลิงนี่ อ่ะนะครับมีอย่างอีกที่เขายังบ่ทันใส่นะครับน้ำหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำต่างๆที่เขามีเอามาใส่ให้เบิดเลยก็ได้ อันที่อยู่นี่ก็คือขาดฮอร์โมนไข่เนาะเดี๋ยวไปเอาก่อน อ่ะนะครับเอาใส่ฮอร์โมนไข่เข้าไปเนาะ อย่างละ 3คือกัน แล้วก็คน คนให้เข้ากันนะครับ นี่เป็นฮอร์โมนไข่ของยายแก้วนะครับฮอร์โมนไข่ อันนี้เป็นนมสด อันนี้เป็นปุ๋ยหมักกากกาแฟ อันนี้เป็นหัวเชื้อนมเปรี้ยว อันนี้เป็นน้ำหมักปลานะครับพี่น้องและหลายตัวร่วมกัน เอาน้ำเขามาเป็นตัวกระสายใส่น้ำเขามาหรือน้ำเศร้าเขาแทนน้ำหมักมูลวัวที่เฮามีนะครับเนี่ยนะครับบางไร่ก็บอกว่าบ่มีน้ำหมักมูลวัวใส่น้ำเขามาแทนเนี่ยบ่ได้คือกันนะครับเป็นปุ๋ยได้เบิดนะครับพี่น้อง เมื่อทุกอย่างผสมกันดีแล้วนะครับเฮาก็เก็บใส่กระติกไว้แต่ใส่นะครับบ่ต้องหมักนะครับแบบนี้เอาไปใส่ได้เลยบ่เสียเวลานะครับ หรือก็คันจะทิมไว้ก็ได้คือกันทิมไว้แล้วก็นำไปใส่ครับนำไปใส่ได้ตลอดจนกว่าจะเบิดนะครับ ไม่มีหมดอายุ ยกเว้นมันเน่า <laughs> นะครับ เนี่ยใส่น้ำข้าวหม่าแทนน้ำหมักมูลวัวได้นะครับพี่น้องนะครับ กลิ่นหอม หอมน้ำข้าวหม่า หอมปุ๋ยต่างๆ ที่เฮามีนี่ บ่ว่าจะเป็นนมสด เป็นฮอร์โมนไข่ เป็นฮอร์โมนนมสด เป็นนมเปรี้ยว เป็นจะกินแปลกหมู่แต่น้ำหมักปลานี่ละ จะนงๆ จักหน่อย เอาบ่เป็นหยังนะครับ ปานนั้นเฮาก็เก็บใส่แกลลอนใส่กระติกไว้ถ้าใช้ได้เลย นี่พี่น้องนี่ อ๋อ มาเตะขากล้อง พี่น้องมีแกลลอน เก็บใส่แกลลอนนี่ไว้นะครับ ไปถ้าใช้
เก็บไว้นำนี่แหละ
ยามเฮาเอาไปใช้นะครับ พี่น้องนะครับ เฮาสิใช้ปริมาณหลายปานใด ถ้าพี่น้องมีแก้วเป๊กจังซี่ก็ประมาณจักสองแก้วเป๊กต่อน้ำบัวหนึ่งนะครับ สองแก้วเป๊กต่อน้ำบัวหนึ่ง สองหรือสามก็ได้นะครับ สามก็ได้เพื่อความเข้มข้นเนาะนะครับ ต่อน้ำหนึ่งบัวประมาณ 10 ลิตรนะครับ แล้วก็รดที่แปลงผักเฮาน่ะ รดต้นไม้เฮาน่ะ รดลงดินบริเวณรอบๆ ทรงพุ่มนะครับ ไอ้บรรดาธาตุอาหารเหล่านี้เมื่อลงไปอยู่ในดินก็จะถูกรากพืชดูดไปกินนั่นเองนะครับ อันนี้คือปุ๋ยสูตรผสมน้ำซาวข้าวเนาะนะครับ ใส่แทนน้ำหมักมูลวัวนะครับ ในกรณีบ่มีนะครับ ผู้บางคนหายากอยู่ที่น้ำหมักมูลงัวเนาะนะครับ บางทีมีอยู่สอบเดียวจะเอาไปปรับปรุงดินซ้ำ เพราะว่าปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยโดยปุ๋ยอินทรีย์น้ำซุมนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้อง จะไม่เน้นปรับปรุงดิน ถ้าปรับปรุงดินก็จะต้องเป็นอยู่ในรูปของอินทรีย์วัตถุ อยู่ในรูปเป็นผงนะครับ จะไปแทรกซึมตามเนื้อดิน แต่ลักษณะนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นน้ำ ธาตุอาหารละลายอยู่ในน้ำนะครับ เมื่อลงไปอยู่ในดินก็จะถูกรากพืชดูดขึ้นไปนะครับ ดูดขึ้นไปใช้นะครับพี่น้อง จะบ่ค่อยเหลือในดินปานใดนะครับ ฉะนั้นเวลาใช้จะต้องใช้ร่วมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ จึงจะได้ประโยชน์เนาะนะครับ เอา คลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้นะครับ พี่น้อง อ่ะ พาพี่น้องมาแก้ปัญหาเนาะ ถ้าไม่มีน้ำหมักมูลวัวใช้อะไรแทนได้ น้ำข้าวหม่าไปเลยพี่น้องนะครับ น้ำข้าวหม่าไปเลยนะครับ ได้คือกันนะครับ เอา คลิปนี้คงพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ นะ เก็บใส่ขวดใส่หยังไว้ก่อนบัดนี้ พี่น้อง เก็บใส่ขวดไว้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะครับ นำไปใช้ได้เลย